สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ หรือฮองอันเดอร์ไลน์จับพังเพราะดาวทอง หลังจากศึกฟุตบอลวีลีกประเทศเวียดนามนะครับเปิดฤดูกาล 2022 มาได้ 2 นัดทว่าทีมฮองอันเดอร์ไลน์ที่มีซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทัพกลับเสมอ 2 นัดรวดแบบที่ไม่สามารถทำประตูคู่แข่งได้ ซึ่งทีมฮองอันเดอร์ไลน์ยังมีการพักผู้เล่นทีมชาติเวียดนามอย่างเหงียนคองเฟืองแนวรุกซุปเปอร์สตาร์ไว้เป็นตัวสำรองข้างสนามทั้ง 2 นัด ประกอบกับฟอร์มการเล่นของทีมที่เก็บได้เพียงแค่ 2 แต้มจาก 2 นัด ส่งผลให้เริ่มมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ภายใต้การนำทีมของกุนซือชาวไทยพอสมควรนะครับ โดยสโมสรฮองอัญญาลายมีผู้เล่นหลายรายติดทีมชาติทั้งชุดใหญ่และชุด U23 ปี ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกล่าวหลังจากคุมทีมสโมสรเสมอมา 2 นัดติดว่า นี่เป็นฤดูกาลใหม่ที่มีผู้เล่นหน้าใหม่หลายคน ผมอยากได้ 3 แต้ม แต่มันไม่ง่าย มันคือฟุตบอล ฤดูกาลเพิ่งเริ่มต้น และผู้เล่นของเราจะไม่ยอมแพ้ ผมแค่กลัวว่าหลังจากนักเตะที่โฟกัสกับทีมชาติมานานจะเบื่อฟุตบอล เพราะพวกเขาเล่นทีมชาติมากเกินไป ผมคิดว่าจะกระตุ้นพวกเขาอย่างไร ผมจะพักตัวหลัก ไม่ส่งลง 90 นาที แต่ละคนให้ลงเล่นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น การมีนักเตะทีมชาติเวียดนามหลายรายติดทีมชาติ ทั้งชุดใหญ่และชุดU23 ปี ส่งผลให้ผู้เล่นเหล่านั้นมีโอกาสร่วมฝึกซ้อมกับทีมไม่มากนัก อีกทั้งล่าสุดเดือนมีนาคม ทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่มีโปรแกรมลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ขณะที่ทีมชุด U23 ปีจะต้องลุยศึกฟุตบอลดูไบคัพอีกด้วย นอกจากนี้แล้วเวียดนามยังต้องเตรียมตัวสำหรับการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งทีมชาติเวียดนามชุดU23 ปีหมายมั่นปั้นมือว่าจะคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันฟุตบอลให้ได้ ส่งผลให้วีลีกจะแข่งขันวันที่ 13 มีนาคม ก่อนนั้นจะต้องหยุดยาวไปจนถึงเดือนกรกฎาคม เป็นอย่างน้อย อย่างไรก็ตามฮองอัญญาลายังมีโปรแกรมการแข่งขัน AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มในเดือนเมษายนอีก ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะมีนักเตะหลายรายถูกเรียกไปติดทีมชุดซีเกมและทีมชาติชุดใหญ่นะครับ นี่คือปัญหาของพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามนะครับ ก็ตีข่าวยักษ์ใหญ่เลยว่างานเข้านะฮะ มาดามแป้งเซอร์ไพรส์ส่งเทียบเชิญแข้งใหม่จบสกอร์ 99 ลุยดูไบครับ จับตาดูให้ดีๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยในยุคของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะกำลังจะได้กองหน้าโตใหม่จบสกอร์แม่นยำสูงเข้าสู่ทีมโดยมีรายงานข่าวล่าสุดระบุว่ามาดามแป้งนวลพันธ์ล้ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยได้ส่งเรื่องเพื่อเทียบเชิญจูดซุนซับเบลกองหน้าหมายเลข 9 ของทีมสโมสรเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจูดเบลเป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยอยากเห็นเขาสวมเสื้อช้างศึกมากที่สุดเพื่อจะลงสนามเป็นอย่างมาก เขาคือกองหน้าในวัย 18 ปีที่มีลักษณะการเล่นที่แข็งแกร่งมีความเร็วและที่สำคัญจบสกอร์อย่างเฉียบคมปัจจุบันนะฮะเป็นกองกำลังสำคัญในแดนหน้าให้กับสโมสรเชลซีชุดU23 ปี ซึ่งการทาบทามจูดเบลในครั้งนี้ของมาดามแป้งมีโอกาสไม่น้อยที่จะได้เห็นเขาสวมเสื้อให้กับทีมชาติไทยเนื่องจากในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคมทีมชาติอังกฤษชุดU19 ปีไม่มีโปรแกรมการแข่งขันเพียงแต่ทีมชาติอังกฤษชุดU21 ปีที่ทำพบกับอันดอร่าในวันที่ 26 มีนาคมและแอลเบเนียในวันที่ 30 มีนาคมโดยทีมชาติอังกฤษมีกองหน้าที่เก่งมากมายหลายคนโดยจูดเบลยังไม่มีชื่อกับทีมชาติอังกฤษชุดU21 ปีซึ่งนั่นหมายความว่าจูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษจะว่างพอดีนะครับ มีโอกาสเลยนะฮะที่แฟนบอลชาวไทยจะได้เห็นชื่อของจูดเบลลุยศึกดูไบคัพ 2022 ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับแต่ในส่วนของรายการ U23 ปีเอเชียคัพที่อุซเบกิสถานนั้นนะครับคงยากสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะมันไปโดนช่วงเวลาคาบเกี่ยวของทีมชาติอังกฤษชุดU19 ปีของจูดเบลนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องให้เจ้าตัวเลือกแล้วครับว่าจะเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษหรือทีมชาติไทยนะครับเพราะในตอนนี้ จูดเบลนะครับมีวัยเพียงแค่ 18 ปีนะครับสามารถเลือกเล่นได้นะครับว่าจะเล่นให้กับทีมชาติไหนนะครับ แต่ถ้าหากเอาจริงเอาจังกับทีมชาติไทยนะฮะรับรองว่าติดทีมชาติไทย 100% อย่างแน่นอนชุดใหญ่นะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะได้มาเล่นในช่วง อุ่นเครื่องที่ดูไบคัพหรือไม่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการนะฮะสำหรับจูดเบลนะครับลุ้นกันต่อไป ranking ชุดU23 ปีทีมชาติไทยอันดับไหนแล้วณตอนนี้ไปชม ทีมชาติไทยชุดU23 ปีนะครับภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะที่เตรียมทำภารกิจสำคัญลุยศึกฟุตบอล AFC U23 ปีเอเชียคัพ 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับโดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม C ร่วมสายกับเวียดนามมาเลเซียและเกาหลีใต้ โดยเปิดเผยอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งล่าสุดของรุ่นU23 ปีซึ่งก็ปรากฏว่าทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ 13 ของเอเชียอันดับที่ 2 ของอาเซียนส่วนอันดับที่ 1 ยังเป็นเกาหลีใต้คู่แข่งร่วมสายกับไทยตามมาด้วยอันดับที่ 2 อุซเบกิสถานอันดับที่ 3 กาตาร์ที่จะพบกับทีมชาติไทยในศึกดูไบคัพ อันดับที่ 4 ญี่ปุ่น ส่วนคู่ปรับคนสำคัญอยู่ร่วมกลุ่มทีมชาติไทยอย่างเวียดนามรั้งอันดับที่ 8 ของเอเชีย แต่เป็นอันดับที่ 1 ของอาเซียนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเรายังตามเวียดนามอยู่เล็กน้อย ยังโม้ไม่เลิกสื่อเวียดนามตีข่าวใหญ่นะครับเอาชนะทีมชาติไทยได้เพราะอะไร สื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามนะครับ VN Express นะครับซึ่งเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามเลยนะครับและก็โค้ชดินดนำนะครับซึ่งพาทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์เหนือทีมชาติไทยได้เพราะความกล้าหาญ โดยทางสื่อของเวียดนามนะครับได้ตีพิมพ์ระบุว่าเวียดนามเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยผู้เล่นสุขภาพดีเพียงแค่ 17 คน ซึ่งมีผลกระทบอย่างหนักหลวงกับการที่นักเตะติดโควิด -19 เกือบทั้งทีมแต่กลับเล่นได้ดีกว่าทีมชาติไทยซึ่งทีมชาติไทยก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เหมือนกันแต่น้อยกว่า และเวียดนามมีความมุ่งมั่นมากกว่า โดยทีมชาติไทยชุดU23 ปีมุ่งมั่นที่จะแก้มือหลังแพ้ในรอบแบ่งกลุ่มแต่ทำไม่สำเร็จในนัดชิงก็ยังแพ้อีก โดยสื่อใหญ่ๆของเวียดนามก็เลยตีข่าวว่า เวียดนามนั้นเอาชนะทีมชาติไทยได้เพราะอะไร ในนาทีที่ 45 เบาตวนมงเทคนิคเข้ามุมไกลทำประตูเดียวช่วยทีมชาติเวียดนามชนะ 1-0 ซึ่งทำให้คว้าแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีได้เป็นครั้งแรก โดยโค้ชนะครับดินดำมองว่าทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์U23 ปีชิงแชมป์อาเซียนได้ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเพราะวิธีการเล่นของพวกเขาและแท็กติกต่างๆและความทุกข์ยากจากโควิด -19 เปลี่ยนให้เป็นแรงผลักดันเพื่อที่จะชนะ ตอนนี้ผมมีความสุขมากๆไม่มีคำอธิบายใดๆเลย ดินดำกล่าวหลังชูถ้วยแชมป์กับนักเตะของเขาที่สนามกีฬาแห่งชาติกัมพูชา ผมต้องขอขอบคุณและแสดงความยินดีกับผู้เล่นพวกเขามีเกมที่ดีแสดงความกล้าหาญและได้รับรางวัลด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมนั่นคือแชมป์ การได้แชมป์ครั้งนี้เราต้องขอขอบคุณสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามเป็นอย่างมากหากพวกเขาไม่สนับสนุนเราอย่างเต็มที่เราคงต้องยกเลิกการแข่งขันไปแล้วเพราะความยากลำบากและความยากลำบากที่ต้องเผชิญนั่นคือผู้เล่นที่ติดโควิด -19 ทำให้เราขอนักเตะเพิ่มจาก ทีมของฮองอันเดไลมาเล่นให้ ผมขอขอบคุณแฟนๆที่คอยเชียร์และเชียร์เสมอมาโดยเฉพาะชาวเวียดนามในกัมพูชาที่ได้เข้ามาช่วยเชียร์ในสนามเพื่อเติมพลังให้กับทีม โดยในไทยในแมตช์นี้มีผู้เล่นตัวหลัก 3-4 คนแต่พวกเขาก็เล่นได้ดีเราเคารพพวกเขาเสมอ โดยโค้ชดินดำเคยพาทีมชุดU16 ปีของเวียดนามเข้ารอบชิงชนะเลิศชุดU16 ปี South East Asia 2016 ที่กัมพูชาแต่แพ้ออสเตรเลียหลังจาก 6 ปีนั้นเขาก็พาทีมเข้าชิงอีกครั้งในศึก AFF U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 เมื่อ 6 ปีที่แล้วผมเสียใจมากที่เจ้าบ้านแพ้กลับและเสียแชมป์แต่คราวนี้ในลีกที่สูงขึ้นผมมีผู้เล่นที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ผมรู้สึกดีใจมาก นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 มีนาคมนะครับ